นะครับการบันทึกการมาเรียนหรือว่าการเช็คชื่อนั่นเองนะครับก็เมื่อเราเปิด แอปปพ.เสร็จแล้วนะครับให้ดูฝั่งซ้ายมือนะครับ ถ้าเปิดกับคอมนะครับฝั่งซ้ายมือจะมีเมนูบันทึกการมาเรียนให้ กดตรงนี้ทีหนึ่งนะครับแล้วก็รอให้หน้านี้แสดงขึ้นมานะครับหน้านี้จะเป็นการเช็คชื่อนะครับขั้นตอนแรกก็คือให้ท่านเลือกอันนี้ก่อนครับท่านเลือกอะไรครับให้เลือกวันที่ก่อนนะครับถ้าไม่เลือกวันที่เมนูอื่นจะไม่โผล่ขึ้นมาครับ การเช็คชื่อก็สามารถเช็คชื่อได้ ทุกวันที่เปิดนะครับ ก็ แต่ว่ามีการป้องกันนิดหนึ่งครับถ้ากำหนดว่าโรงเรียนเปิดภาคเรียนตั้งแต่วันที่1เดือนพฤศจิกายน แสดงว่า เดือนก่อนหน้านี้ก็คือไม่สามารถที่จะเช็คชื่อได้นะครับ หรือว่าถ้าจะเป็นวันนี้ก็วันปัจจุบันกดแบบนี้เลยจะเห็นได้ว่า ช่องถัดไปเลือกวิชาก็จะโผล่ขึ้นมานะครับก็สามารถกดเลือกเข้าไปได้นะครับ ก็จะมีวิชาต่างๆที่ลงทะเบียนที่ได้ ลงทะเบียนไว้นะครับก็โผล่ขึ้นมาตรงนี้แล้วก็จะมีเช็คชื่อรายวันด้วยของคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเช็คชื่อของรายวิชาต่างๆครับก็ กด ที่วิชาที่เราต้องการเช็คนะครับ เมื่อกดเสร็จแล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับมันจะช้านิดหนึ่งเนื่องจากว่าปพ.ชุดนี้ ผมออกแบบมา ให้เข้ากับ บริบทของบางโรงเรียนที่วิชาเพิ่มเติมสามารถลงทะเบียนนักเรียนสามารถเลือกลงทะเบียนเรียนได้นะครับซึ่งรายชื่อของนักเรียนจะไม่เหมือนกันนะครับก็เลย เช็คชื่อเป็นรายวิชาไปนะครับ เมื่อเลือกเสร็จแล้วเมื่อชื่อโผล่ขึ้นมาก็สามารถเช็คได้นะครับเช็คเลือกได้เลยครับ เด็กนักเรียนคนนี้ ถ้ามาก็ติ๊กตรงนี้ครับมันจะมีอยู่นะครับมีข้างบน ช่องนี้คือมาช่องที่2ก็คือขาดช่องที่3คือลาแล้วก็ช่องที่4ก็คือป่วยนะครับ ก็สามารถ ติ๊กได้นะครับเช็คชื่อพลางๆแล้วก็ติ๊กพลางๆพอเสร็จแล้วก็กดปุ่มบันทึกตรงนี้นะครับกดปุ่มบันทึกปุ๊บก็รอแป๊บหนึ่งนะครับจะไม่นานนะครับ พอเสร็จแล้วก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับว่าบันทึกเรียบร้อยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้ถูกบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นอันว่าการเช็คชื่อก็แค่นี้เองนะครับถ้าต้องการเช็คต่อไปก็ให้เลือกวันที่ใหม่นะครับแล้วก็เลือกวิชาก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตหยุด